พี่น้องครับ มื้อนี้ปลายฟ้าฟาร์มของเฮามาแจ้งข่าวมิจฉาชีพลักไข่ตั๊กแตนปลายทางครับพี่น้องบ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อสิพบด้วยตัวของเฮาเอง พี่น้องเอ้ยส่งไข่ไปจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมตั้งแต่วันที่อ่าสี่
สี่
จนว่าถึงวันที่หกครับผมอ่าลูกค้าปลายทางจึงได้รับครับ มันซ่ามันโดนผิดปกติครับ ปกติแล้วส่งไปวันที่สี่วันที่ห้าก็ได้รับครับผมอันนี้วันที่หกครับผมค่ำมืดเปิดตาเขาจึงนำไปส่งครับ แล้วก็มีร่องรอยฉีกขาดครับผมกองพัสดุ แม่เพิ่นเปิดเบิ่งเหลือไข่อยู่บ่ถึงยี่สิบฝักว่างั้นว่า โอ้ยเนาะครับผม เป็นตาลิตนซาด
ขุด ขุดหาจังไดก็บ่พ้อพ้อแต่ขุยบักพร้าว
ครับ
ป๊าดโธ่
เฮาก็เลยเฮ็ดคลิปแจ้งข่าวมาหาพี่น้องครับผมผู้ใดเจอปัญหาเนาะผู้ใดเจอเหตุการณ์แบบนั้นอย่านิ่งนอนใจเด้อครับพี่น้องให้โทรมาบอกเฮาครับผมเฮาสิทำการซอยเหลือชดเชยไปให้ครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นเจตนาของฟาร์ม
ครับเฮา
เพราะฉะนั้น เดี๋ยว เพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าพ่อแม่พี่น้องจะรับพัสดุไข่ตั๊กแตนเนี่ยขอขอความกรุณาเนาะขออ่า
ครับ ครับผม
ให้ถือวิดีโอนี่ล่ะถ่ายคลิปให้แหน่เด้อ
ครับผมเฮ็ดคลิปไว้
ถ่ายคลิป ค่ะตอนเขาเจ้ามาส่งนี่ล่ะส่งเบิ่งกล่องสมบูรณ์แบบบ่มีรอยฉีกขาดบ่
ครับผม ครับ ครับ อืม
แล้วก็ตอนจะแกะเนี่ยถ่ายไว้เลยค่ะ แกะดูข้างในสภาพเรียบร้อยบ่ถ่าย
อืมครับผม
ถ้าโอเค ถ้าเป็นปกติก็บ่มีปัญหา
ครับผม
ถ้าผิดปกติก็รบกวนส่งคลิปนั้นมาให้ปลายฟ้าแหน่เด้อจ้าเด้อ
ครับแล้วก็โทรมาบอกแหน่เนาะครับเนาะขอความกรุณาครับผมเฮาเฮาอยากชดเชย
ค่ะ จ้ะ ค่ะ เอาอีกแล้ว
ให้ให้พี่น้องป้องปายเนาะอ่าอยากเคลมให้เว้าซะยังไงบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องหลายหลายคนเสียเงินไป
ค่ะ ค่ะ
ฟรีๆแบบบ่ได้ของที่อ่าเต็มจำนวนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ พี่น้องครับ เรื่องนี้เฮาสิบ่ปล่อยให้คนชั่วมันลอยนวลเฮาจะตามเรื่องให้ถึงที่สุดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเอาเรื่องเอาเล่ามันร้องเรียนไปถึงบริษัทใหญ่มันในกรุงเทพพุ่นละครับผมแล้วก็สาขาที่จังหวัดบุรีรัมย์นำเนาะ
ค่ะ
ครับผมเฮารู้ครับผมรู้เบอร์โทรของพนักงานปลายทางแล้วก็รู้รหัสของพนักงานปลายทางครับผมเดี๋ยวเฮาจะต้องดำเนินการครับผมให้เจ้าหน้าที่บริษัทเขาตรวจสอบครับผมพฤติกรรมของพนักงานคนนี้เนาะ
ค่ะพี่ละ
ครับว่าคือ ครับผม
คือไปแต่ต้นทางไปฮอดปลายทางพุ่นละจ้า
อืมครับผมครับ
น้องมัน มันก็มีข้อพิรุธหลายหม้องอยู่ค่ะเวลามัน
ครับครับ
ค่ะ
เตือนภัยกันเนาะด้วยความหักความแพงด้วยความเป็นห่วงครับผมยันยันพี่น้องผู้ที่อ่าเจอเคสแบบนี้แล้วอยากอายโทรมานะ
ค่ะค่ะ
ครับปฏิตำหนิติเตียนทางปลายฟ้าว่าอ่าส่งของบ่ตรงปกหนนะครับผมนี่มองเฮาคิดหนักเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็อีกหมองนึงมองอ่าคิดคิดหนักก็คือว่าอ่าย่านพ่อแม่พี่น้องเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ครับผมได้ของที่บ่คุ้มกับเงินที่ที่จ่ายเฮามาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอย่านิ่งนอนใจเด้อพี่น้องเด้อครับผมถ้าผู้ใดได้แล้วครับผมของตรงปกของสมบูรณ์ดีครับผมกะคอมเมนต์หรือว่าโทรมาบอกในเด้อครับพ่อให้ได้ชื่นใจแน่ครับผมให้ได้ดีใจน้ำแน่
ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
เนาะแม่เนาะ
แต่ถ้าพูดพ่อแม่พี่น้องที่บ่ทันได้ก็อดใจรอเด้อ
อืม ครับ
<laughs> อดใจรอค่ะ
ตั๊กแตนถือฝน
<laughs>
เพิ่นบ่ค่อยไข่
จ้า อุกอั่งหลาย อุกอั่งหลาย
<laughs> ครับผมพี่น้องเอ้ยครับผมคืดน้ำคืดน้ำสุคนสุคนครับพี่น้องครับผมผู้ถ่าก็ได้เนาะครับโอ้ยผู้ผู้ผู้ถ่าก็ถ่าถ่าถ่าแล้วถ่าเล่าเนาะครับผู้ลอกก็ซ่าผู้ถ่าก็เซ็งครับพี่น้องเอ๋ยเข้าใจครับผมเข้าใจแต่ว่ามันก็เป็นไปตามระยะเวลาของมัน
จ้า ค่ะ ก็อัน ก็ ค่ะ ก็บ่ได้
ครับ
ก็บ่ได้รับออเดอร์มั่วซั่ว
ครับ
คือ คือเราคำนวณเบิ่งแล้วมันน่าจะเป๊ะ ๆ ๆ ๆ ตามนี้
ครับผมครับ
แต่ แต่เนาะ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบว่า มัน มันบ่เป๊ะ <chuckles>
ครับครับผมครับเอาจังซี่
บ่เป๊ะ ค่ะ
เอาจังซี่เพื่อความสบายใจ
ค่ะ
ท่านใดรอบ่ไหวแล้วสิไปหาหม่องใหม่ดอกอยากเลี้ยงคักแน่แล้วเตรียมการเตรียมของเตรียมอิหยังไว้เบิดซุแนวแล้ว
เออ <chuckles> ค่ะ
ครับสิมารออีกบ่ไหวก็ให้โทรมายกเลิกเด้ออีพ่ออีแม่ข่อยเอ๋ยครับผมเนาะเฮายินดีครับผมยินดียกเลิกครับผมแล้วก็อ่า
ค่ะ ค่ะบ่เป็นหยัง
สิบ่ถือโทษโกรธเคืองกันเนาะแม่เนาะครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับผมครับให้พี่น้องแจ้งมาเลยครับผมเพราะว่าบ่บ่ว่าผู้ใดล่ะเอาใจเพิ่นใส่ใจโต
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับถ้าท่าโดนมันมันท่าบ่ไหวเด้แม่นบ่
มันมันหนหวย
ครับมันหุนหวยเด้คล้องแล้วคล้องเล่าแม่นบ่
จ้ะ
มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นมื้ออื่นก็มื้อต่อไปครับผมไข่ก็จะแม่นนั่นได้ตั๊กแตนก็จะแม่นนั่นไข่ครับมันเริ่มไข่มันทยอยไข่มาเจอพายุเข้าเด้บาดนี้ฝนตกลิ้นแซงแซะแซงแซะย่อยๆจังเสียมืดมือมืดเว้นบ่ห่าวเด้เพิ่นบาดนี้จักว่าโคมจักว่าไข่หรือว่าจักเป็นจังไดหญ้าก็บ่ค่อยกิน
เออ โอ๊ยๆ เออ โอ้โฮ ค่ะ เออ ค่ะ
มันเป็นจังซั่นพี่น้องเอ๋ยครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็เนาะเพื่อความสบายใจสองกำสองฝ่าย
<chuckles> เครียด ค่ะ ค่ะ
ถ้าโดนล้อบ่ไหวกะให้โทรมายกเลิกโลดครับพี่น้อง
แต่แต่อา
ครับเฮายินดีทำการยกเลิกให้เนาะครับเนาะ
ค่ะแต่
ครับโอกาสหน้าโอกาสในโอกาสต่อไปกะจังอุดหนุนกันใหม่ได้บ่มีปัญหา
แต่ถ้ารอแต่ถ้ารอได้ก็รอเด้อ <laughs>
ครับเนาะ ครับผู้เพิ่นรอได้กะรอผู้เพิ่นบ่เฝ้าบ่ฟังเพิ่นก็รอครับผมผู้รอบ่ได้ก็ไปหาหม่องใหม่ท่าครับผมแล้วพูนโอกาสที่เฮาสิได้อุดหนุนกันอีกก็คือตอนไขว้ไขว้สายเลือดไขว้สายพันธุ์พูนครับก็จังโทรมาตรวจสอบโทรมาสั่งโทรมาจองกันได้อีกรอบหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ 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 จ้ะ
เลี้ยงไปสามสุดสี่สุดว่าอยากไขว้สายพันธุ์อยากข้ามสายเลือดก็จังโทรมาปรึกษาหารือจังโทรมาเว้ามาจองกันอีกที่หนึ่งเนาะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่พันหญ้าก็ลงโหลลงโหลด
อ่า
โอ๊ย
มันพันกันครับออเดอร์มันพันกันครับผมผู้ละสองสอบสามสอบสี่สอบห้าสอบก็มีครับผมก็เฮ็ดอยู่จังซี่ครับเห็นกันอยู่จังซี่ครับ
จ้ามันพันกัน อ่ะ ค่ะ แต่กะ ค่ะ กะเฮ็ดให้ทุกคน
สามคนครับ มื้อนี้ก็มีสามคนครับมีเอื้อยใหญ่น่ะผู้หนึงครับผมสายหยุดสุดสวัสดเอื้อยสายหยุดสุดสวัสดครับผม
บ่ได้กินข้าวจักเทื่อดอกฟันอยู่เมิดมื้อ
มาครับผมเบิ้งกองพันหญ้าครับผมกองเก้งเพ่งครับมานี่กับปลายฟ้าครับผมครับ
เออค่ะ เดี๋ยวจะ
กับพ่อใหญ่ข้าวเมาพ่อใหญ่ข้าวเมาก็บ่ได้เฮ็ดพันหญ้าซอยดอกครับผมพูนหน้าที่ของเพิ่นเอาอาหารให้ตั๊กแตนทำความสะอาดคอกตั๊กแตนแล้วก็ไปตัดหญ้าครับผมมาให้พนักงานฝ่ายหญิงครับผม <laughs> สุภาพสตรีครับผมเป็นผู้สับเป็นผู้หั่นเป็นผู้แพ็คใส่กระสอบครับผม
มัน
ขั้นตอนสุดท้ายพ่อใหญ่ขมเหมาจังสิได้ซอยครับผมคือเย็บกระสอบครับพี่น้องคนมักเย็บตัวพ่อใหญ่ขมเหมานี่เย็บไว้ไว้เย็บกระสอบครับแต่ว่าพูดถึงเรื่องเย็บนี่ไม่ใหญ่ปลายฟ้าเอื้อนใจโหลดมาเย็บให้แน่โหลด <laughs> แม่นบ่
แต่ว่า
<laughs> แม่ใหญ่ปลายฟ้าเย็บบ่เป็นพี่น้องเอ๋ยครับ
เออเก็บบ่เป็นดอก
เป็นล่าล่าลอยๆเพิ่นว่าแต่เว้าเรื่องเย็บครับผมมีแต่เอื้อนพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาเย็บให้แน่อ่าแพ็คได้หลายกระสอบแล้วเพิ่นบอกว่าเนาะเฮ้ยบอกให้หัดเย็บก็บ่หัดจักเทื่อ
เอ
ครั้บ
ยเนาะ
เลยบ่เป็นนำบ้านนำเมืองเขาอยากใช้แต่ผัวเนาะ
ฝนก็ตกสิไปส่งหญ้าเลยเด้ปะตานี่
<laughs> เออสิได้จักไล่ได้จักคนเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> อย่าเว้า ยังว่าฝนคือตกคักตก
ครับ ครับผมครับ
ส่งให้ซุมื้อ
นี่ครับผู้นี้แน่นอนนี่ครับผู้เพิ่นอยู่หนองคายเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนแล้วครับเนี่ยครับผมเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะครับขอบพระคุณหลายๆครับผมผู้ที่อุดหนุนและก็ เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามาเบิ่งขอบพระคุณเบิดทุกผู้ทุกคนครับผมคลิปหน้าคลิปในคลิปต่อไปก็จังมาเว้าสู่กันฟังอีกครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับไหวงามคือเก่า
ว่ายงามคือเก่าฮักคือเก่าฮักพี่น้องทุกคนคือเก่า
ครับ แต่ไข่ตั๊กแตนก็ทรงซ่าคือเก่า
<laughs> ไหวไหวไหว
<laughs>